สวัสดีจ้า นานาที่เคารพทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาได้มาตกปลาอยู่ที่ลำพันชาตินะจ๊ะ ลำพันชาติ อยู่วังโป่งจ้ะ มื้อนี้เฮาแต่ได้ลงเบ็ดแล้วนะจ๊ะ แฟนหนูสิอยู่ข้างหลังพู้น เพิ่นพากันลงแพ แต่หนูบ่มีเงินจ่ายค่าแพ หนูเลยบ่ลงแพนำเขาเด้อพี่น้อง แต่กะบาปศาสตร์เนาะ บ่มีเงินจ่ายค่าแพเลยบ่ได้ลงแพนำเพิ่น นี่จ้ะ ของหนูมีเบ็ดสามคัน หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามคันจ้ะ ตอนนี้ได้ตีลงเรียบร้อยแล้ว นี่ฮ่มที่หนูอยู่ อยู่นี่ อันนั้นเขาเจ้าว่าไม้เด็ดจ้ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ เห็นบ่ นั่นที่มีรถน่ะ ใจน่ะ ที่มีรถหลายๆ นั่น มันสิเป็นฮ่มคอขวด ปลาก็จะผ่านนั่น ซึ่งหม่องหั้นคนเล่นหลาย แล้วก็เป็นไม้เด็ดมาก นั่นน่ะ เขาเจ้าก็พากันได้อยู่จ้ะ แต่หนูฮอดแต่มาครั้งแรกของปี พ.ศ. 2568 เพิ่งจะมาครั้งแรกที่วังโป่ง เป็นยังไง นี่คือสถานที่ของวังโป่ง เอาใจช่วยแหน่เด้อจ้า เอาใจช่วยด้วยนะคะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมนะคะ เอาใจซอยแหน่ ภาวนาให้ปลากินเบ็ดให้หนูแหน่ <laughs> อยากมา อยากมา อยากมาตกปลา มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ แต่หากก็ต้องได้มา เพราะว่าอยากมาแฮง อยากมาตกปลา เห็นหน้าอ้ายๆ เพิ่นโทรมาบอกว่าวังโป่งปลาเข้าเด้อหล่า ว่าซั่น ก็เลยได้มานะจ๊ะ แต่ทางพู้นเพิ่นได้แล้วจ้ะ ทางพู้น ไม้เด็ดนะ เพิ่นพากันได้ไปแล้ว แต่นี่เฮาแต่ลงเบ็ด ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 15 เฮาแต่ลงเบ็ดเรียบร้อย สามคัน หนูเล่นแค่สามคันจ้ะ เพราะว่าหนูมีเบ็ดแค่สามคันนี่ สามคันนี่ก็ตีปานใดค่ะ มันกินเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า นานา นานาเซียนเบ็ดทั้งหลาย ถ้าผู้ใดมีอีหยังก็มีเทคนิค หรือว่ามีอีหยัง มีไม้ลับ มีอยู่ไสหม่องใดก็บอกสาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อพี่น้อง พอได้ไปเล่นไปม่วนนำกันแหน่ ตอนนี้หนูมาครั้งแรกจ้ะ ครั้งแรกที่มาลำพันชาติ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ เพราะว่าน่าอยากให้ปลากินอยู่ ครั้งแรกหนูก็อยากจะดึงปลาอยู่ <laughs> ของปี เป็นเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ค่ำแล้วจ้า ใหญ่มาผีขั้นหนึ่ง ชลึบ น่าเห็นบ่ ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นบ่เห็นพันสกาดบ่ มันจะว่าบรรยากาศคือดีแถมมันจะว่ามัน โฟกัสบ่กล่องข่อย โอ้ท้องฟ้าคืองามแต่มันเจ้า เห็นบ่ ท้องฟ้ายามมื้อแลง ท้องฟ้าที่อันสดใสยามมื้อแลงเห็นบ่ พูน มันมีอันนะ ขอโทษที่มือสั่นนะจ๊ะ เห็นบ่ ชืบ มีนกพร้อมโอ้บรรยากาศงามงามจ้ะ บรรยากาศสวยมาก ตอนนี้ยังบ่ได้จักตัวเลยจ้ะ หนึ่งตัวก็ยังไม่ได้ ชืบ เบ็ดอยู่พุ่นสองขั้นยังบ่ติง อันถ้าเบิ่งแล้วบ่คือหนูก็สิย้ายไปขึ้นแพนำแฟนหนูกับพุ่นน่ะ ชายอิสระรูปงามพุ่นแล้ว เห็นบ่จ้า บรรยากาศดีดี อันบ่ตีว่าเฮ็ดงานมื้ออื่นโอ้นอนคืนสอดแจ้ง บ่ต้องห่วงว่าสิได้ทำงานเลย เบ็ดหนูยังบ่มีความหวังอยู่นั่นนะนอนเฝ้าอยู่นี่ พระเจ้าข้างพุ่นเขาก็ดึงเอาดึงเอาอยู่เขาอยู่พุ่น ทางพุ่นเขาก็ดึง มองเจ้าของอยู่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราต้องรอเนาะ ด้วยเหยื่อบ่แสบ มันก็ใส่หมากเบ็ดอยู่ได้ล่ะเนาะ ใส่หมากเบ็ดใส่เหยื่ออยู่ได้ล่ะ เกาะเม็ดโฟมแล้วก็แปะขนมปัง ก็ตีลง คือเขาหั่นล่ะนี่หนูอยู่ผู้เดียวนี่เห็นบ่ อยู่ผู้เดียวโดดโดดอยู่ผู้เดียวโทนโทนว่ามันสิหมานผู้เดียวผัดมานั่งเซเวผู้เดียวก็บ่แม่นอีกแล้วพ่อใหญ่เอ้ย อย่าอายพ่อใหญ่สำอางนี่กินเบ็ดปลามากินเบ็ดข่อยไหม เห็นบ่จ้ะ บรรยากาศดีในท้องบนท้องน้ำบรรยากาศดีมากมายเลย นอนเฝ้าเบ็ดมีสะดุ้งใหญ่พร้อม สุดยอด 6 โมงกว่าแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ ถ้าติดตามตอนต่อไปจ้า
มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว สาวกาฬสินธุ์ โอเค ยิ้มแม่ยิ้มแม่สาวกาฬสินธุ์สู้ๆ
สู้ค่ะ
โอ้แย่งไฟมาใส่
อยู่ไกลแล้วครับ
โอ้เหลือสิตก
อันนั้นบ่ต้องยิงสิเฮียได้ไง
แน่นอน
ครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ป๊าดมันป่านมันก็ลองเบิ่งละจริงเอ้ยตกน้ำ
เนี่ย สาวกาฬสินธุ์ครับลำบัญชาติ
เนี่ยสาวกสินเด้อจ้าลืมอัดเนาะ
นี่
ลืมทาย
ลืมถ่าย
จนได้เปลี่ยนอัน
กำลังตื่นเต้นปิดแน่ปิดแน่ปิดไฟนะของเพื่อนนั่นนะให้เบิ่งหน้าสาวกาฬสินธุ์นะ สาวกาฬสินธุ์หากินหมาเนื้
สาวกาฬสินธุ์อีดังแม่นบ่สู
อ
เพิ่นสิเชื่อบ่ล่ะว่าเขาอัดอีก
บ่เขาก็สิว่าอีดังแม่แม่นบ่เขาสิว่า
ปิดกันเอาไฟเจ้านะ
เชื่อแล้วเนาะว่าอัดอีก
ตายไงค่ะ
นี่ครับผม
ขาดเลยหลุดกับหม่องเลยแมันบ่
ใส่ปลาครับ
ตอนตักมันเนาะ
ขาดพอดีบ่ หมากเบ็ดขาดพอดีเขา
นี่แหละอันตัวที่แรกของไอ้อ่างกะที่ลึกได้หัวมัน
ของเพิ่นก็บ่โฟกัสเอ้ยนี่แหละ
อัดเองในจัน
นี่ครับผม
อัดเนียน
อัดปลา
มัน
โอ้ไอ้ใช่อิสระ
สิบอัพนี่แหละครับผม
อันนี้คนมามัดเบ็ด
อันนี้แผนกลามครับผมชายอิสระแผนก
มาคนมามัดปลา
กูเมื่อดิ
ลาม
จ้างกักหนึ่ง <laughs> มามัดเบ็ดมัดปลา
นะครับผมกินอันอีไล่ผมครับนี่
นี่ใส่เอ็นเบอร์25 ปอนด์หนึ่งดิ น้อยๆ
โอ้
เบ็ดปลานิ่น
ดีกว่า
ใส่เอ็นปลานิ่นเลย
โอ้โหครับผมน้ำเดือดครับ
กว่า
งูทำท่านเฮ็ดแล้วครับผม
มีได้การงู
งูทำท่านเฮ็ดสองตัวลุสองตัวติดเลยครับผม
มีได้การงูทำท่านอีก
เอาเบิ่งกับเบิ่งไล่เบ็ดนะงูทำท่านเนาะกองลงมาสั่น
เพราะกูหาหมองงัด
หาหมองมัดบ่
อันนี้
สางเอ็นออกก่อนมองมันอัน
เขาสร้างออกแล้ว
นี้ บ่
ไปหาออกบ่เวิร์ดเด้
โอเคครับเดี๋ยวให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
ยังบ่เขา เอาไหม เขาเลี้ยว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า กัดซ้ายเลย เอา มันปักอยู่
ขี้กลัว
มันบ่มีขี้กลัวมันคอยกัดให้
มีเป็นหยังสิบ่มี
มันมีระจำเบ็ด
เดี๋ยวนะ แม่จับเอานี่เป็นเขา จับเอาหน้าตักนี่นะ
มาแล้วครับผมตอนเช้าครับผมเหยื่อสาวกาฬสินธุ์ครับผม
สาวกาฬสินธุ์ค่อยนั่ง
มาแล้วครับ ตอนเช้าครับ เฮ้ยอย่าเข้มครึ่งนะหันหน้าครับเบิ้งกล้องนะ เอ้สาวกาฬสินธุ์หมา
ห่างหรอกห่าง
สาวอีหยังสูคือลูก
อันนี้เด็กตักปลาครับ อันนี้เด็กตักปลา อันสายอิสระครับเด็กตักปลา
มืออาชีพมืออาชีพ
เปิดฝืดแถว
หลอกมันห่าง
บ่ห้าง
มืออาชีพ
เปิดฝืดแท้ เปิดเบรกไหม ปลาเข้ามาแล้วปลาเข้ามาแล้ว
งัดหัวขึ้นไหมงัดหัวขึ้นไหมมันสิเขาตะ
ปล่อยเบรกอีกนะ โอ้ย ก็เปิดฝืดแท้เท้าห่วยเอ็นน้อยๆเองไหม
มึงจะไปบอกเขาต่อ
อ๋อบ่บอกดอกสัน
โอ้ยมาตีน้ำสัก เออนั่นน่ะหัวมาได้ไหม
อื้อหือ
โอ้ยนี่ไปทางไหน
อื้อหือ ตักปลากระตดบ่อยู่นี่ โอ้ย
แม่มันติดเขาบนนี้
เปิ้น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  มันสิโดดกัดศพย่องเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ตักจักเถื่อ โอ้ย ใจสิขาด โอ้ย ปากกระคาบจะสูบคือเก๋าเก๋าจริงเหรอวะ ไปไหนไปไหน ความรู้สึก
บ้านเฮา
เป็นไงความรู้สึกสาว
อยากได้
เขากาฬสินธุ์
ฝรั่ง
เอาโอ้กูลบคลิปดอกก็ตัน
ไปนั่งเครื่องบิน
กูเป็นแฟนทิศเย่
หามเอ้ยกูสาทายให้มันอยากได้ผัวฝรั่งเฉยเลย หาม ดูไบอยู่บ่ เอาของดูไบอยู่บ่
อยากอันจะกินเขายังว่านี่ตีกระตอกกันเนาะ
ติ๊กกะตอก อยากขี่แลมโบกินี่
นมปัง
อยากยังก็
อยากได้ผัวฝรั่ง
ตึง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 
แม่แม่อีกแล้วแม่แม่อีกแล้วอีกแล้ว
เบ็ด
แม่อันนั้นกูเป็นเอาขึ้นเมื่อ
นี่ครับตัวปลา
นี่มึงคนเขาถือตะปูเตะบน
ลืมหอดอัน เลือด
ว่าแม่นอัน
ลืมหอดเจ็บ อัดป่า
ใหม่ได้นี่มันบาด
ไม่นี่มึงเสียบไม่ ตอนมึงไปอยากได้ผัวฝรั่งนั่น
บ่แม่น
สมน้ำหนามันอยากได้ผัวดูไบ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวอันสับประหลาดยังมาขึ้นมานะครับผม
บาทเห็นบ่
เอาปลดปลดปลด
แลนบางอย่าง
ครับผมเดี๋ยวผม
เสร็จละครีม
เอาปลาร่วมให้เบิ่งเนาะครับแล้วสิเมื่อก่อน
ซึ่งรถมันก็
เดี๋ยวสิเมื่อเอาปลาร่วมให้เบิ่ง
เดี๋ยว
เอาสำเนียงก่อนครับ ปลดปลาให้ยังก่อน สวัสดีครับปิดคลิปนะครับบัดนี้สิเมื่อแล้วครับผม ปลาร่วม สนใจได้นะครับเรือเหยื่อสาวกาฬสินธุ์ครับผม โอ้ย นี่ครับ ยิ้มสวยๆหน่อย หากินหมันอีสมซื้อคลิปดีสาว
อย่าลืมกดติดตามช่องสาวกาฬสินธุ์หากินหมานด้วยจ้ะถ้าผู้ใดสนใจเหยื่อสาวกาฬสินธุ์เด้อนี่เด้อ
ครับ ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ขี้เดียดหลานของแม่
โอ้ย signature ครับอัน signature เบิ้งครับมันเล่นน้ำใต้แพหัวบาดเบิด นี่พุ่นนะ เดี๋ยวจะเฝ้า